Samsung Galaxy S25 Series ที่สุดของการรอคอยสมาร์ทโฟนในปี 2025 ที่เด่นทั้ง AI ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น สเปคที่เร็วแรง และกล้องที่พัฒนาให้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ซึ่งบอกเลยว่าถิงเนี่ยรู้สึกชอบและอยากได้เป็นเจ้าของมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่ถิงใช้ไปแล้วจะมีอะไรโดดเด่นบ้าง ไปดูกัน ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะคะ เรามาดูเรื่องของความแตกต่างระหว่าง S25 S25 Plus และ S25 Ultra กันก่อนดีกว่าค่ะ ขนาดหน้าจอของ S25 นะคะ อยู่ที่ 6.2 นิ้ว Full HD Plus S25 Plus 6.7 นิ้ว Quad HD Plus และ S25 Ultra 6.9 นิ้ว Quad HD Plus ค่ะ ส่วน S Pen นะคะ จะมาเฉพาะแค่รุ่นของ Ultra เท่านั้นนะคะ เรื่องของกล้องกันบ้างดีกว่าค่ะ โดยที่ S25 กับ S25 Plus นะคะ จะให้มาทั้งหมด 3 เลนส์นะคะ จะมีเลนส์ Ultra Wide เลนส์หลัก แล้วก็เลนส์ Telephoto คูณ 3 ค่ะ โดยที่เลนส์ Ultra Wide นะคะ จะให้มาทั้งหมด 12 ล้านพิกเซล เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto คูณ 30 ล้านพิกเซลค่ะ แต่สำหรับรุ่น S25 Ultra นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะจัดเต็มในเรื่องของกล้องมากยิ่งขึ้นนะคะ และสเปคก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 เลนส์ด้วยกันค่ะ เลนส์ Ultra Wide นะคะ เพิ่มเป็น 50 ล้านพิกเซล เลนส์หลัก 200 ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto คูณ 10 นะคะ 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto คูณ 3 ให้มาทั้งหมด 10 ล้านพิกเซลค่ะ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากเลยค่ะในรอบนี้ ในส่วนของแบตนะคะ ก็จะเรียงจาก S25 นะคะอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ 4,900 มิลลิแอมป์และ 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ นอกนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแรงของชิปเซ็ต AI นะคะ บอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยสามารถทำได้เหมือนกันเลยค่ะ โดยที่ใครนะคะที่จะเน้นเรื่องการใช้งานทั่วไปนะคะ การใช้ AI เนี่ยแนะนำว่าให้ไปรุ่นตัวธรรมดาดีกว่าค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะขยับมาเป็นสาย gaming นะคะ เล่นเกมหนักๆ หรืออยากดูซีรีส์แบบจอกว้างๆนะคะ ก็แนะนำเป็น S25 Plus ได้เลย ส่วนใครนะคะที่เลือกไม่ได้อยากไปสุดทุกทางค่ะ แนะนำว่าเป็น S25 Ultra ไปเลยจะดีกว่าค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็อยู่ที่การใช้งานของเพื่อนๆแล้วล่ะค่ะ เรื่องแรกที่อยากจะรีวิวนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้งานนั่นเองค่ะ โดยเขานะคะจะมากับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite for Galaxy นะคะ ซึ่งเขานะคะก็ได้มีการพัฒนาความแรงให้ใช้ได้เฉพาะกับตัว S25 ไม่ว่าจะใช้งานเล่นเกม ตัดต่อวิดีโอนะคะ หรือใช้ AI เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ไหลลื่นไม่มีปัญหาเลยค่ะ อย่างเกมนะคะ ก็สามารถเล่นเกมได้ในระดับ 120 frame rate นะคะ บอกเลยว่าสามารถเล่นเกมได้ไหลลื่นนะคะ ถือว่าเป็นมือถือที่เล่นเกมได้ดีมากๆในปี 2025 นี้เองค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งนะคะที่อยากจะพูดก็คือในเรื่องของ AI นั่นเองค่ะ เพราะตอนนี้นะคะเขาเป็นเจ้าแม่ของ AI ในตลาดตอนนี้เลย บอกเลยว่าฉลาดมากๆ และปัจจุบันค่ะก็รองรับภาษาไทย 100%แล้วค่ะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้หลากหลายและง่ายดายมากยิ่งขึ้น ซึ่ง AI หลักๆนะคะ อย่างตัวแปลภาษาสรุปบทความนะคะ พวกนี้เขายังมีให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเขาจะทำงานได้เร็วขึ้นและเสถียรมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ และเขาก็ได้มี Morning Brief โฉมใหม่นะคะ ที่ช่วยสรุปข้อมูลประจำวันให้เรานะคะทำให้เราเนี่ยสามารถเริ่มต้นวันใหม่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ที่เจ๋งมากๆนะคะ เขาได้มีการ co กับ Google Gemini นะคะ ที่เข้ามาเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวให้กับเราเลย ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดตารางเวลา ตั้งนาฬิกาปลุกแปลภาษา ก็สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันเลย ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้ ตั้งนาฬิกาปลุกเวลา 2 ทุ่ม
ได้เลย ตั้งนาฬิกาปลุกเวลา8:00 น.แล้ว
เย้ หรือว่าเราจะให้น้อง Gemini นะคะเป็นเพื่อนคุยเล่นได้นะคะ กับฟังก์ชันของ Gemini Live นั่นเองค่ะ เพียงแค่เรากดปุ่มตรงนี้ ฮัลโหล ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ฉันพร้อมให้ข้อมูลและสนทนาด้วยครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ช่วงนี้ PM เยอะมากเลย ตอนนี้กรุงเทพ PM เท่าไหร่แล้วอะ
ค่าฝุ่น PM 2.5 ที่กรุงเทพมหานคร ตอนนี้สูงเกินมาตรฐานนะคะ อยู่ที่ประมาณ 41 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แนะนำให้ติดตามข่าวสารและดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ซึ่งอีกอันหนึ่งที่ชอบมากนะคะ ก็คือเรื่องของการสรุปข้อมูลนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้เวลาที่เราจะสรุปข้อมูลนะคะ ก็จะต้องไปสรุปที่เว็บไซต์เท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้นะคะ เขาสามารถสรุปข้อมูลใน YouTube ได้แล้วค่ะ ใครนะคะที่อยากจะฟังสรุปข่าว หรือว่าอยากฟังสรุปดราม่าต่างๆนะคะ ก็ไม่ต้องไปฟังให้เสียเวลาแล้วค่ะ เราสามารถใช้ AI ตัวนี้นะคะ สรุปข้อมูลใน YouTube ได้ทั้งหมดภายในพริบตาเดียวค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ Circle to Search นะคะ ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือเราอยากจะรู้อะไรตรงหน้านะคะ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายรูปแชทนะคะ แล้วก็สามารถกดค้นหาได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ หรือใครนะคะที่อยากจะสรุปข้อมูลเสียงนะคะ ที่เราอัดเสียงไว้นะคะ เขาก็สามารถที่จะสรุปได้ลงโน้ตให้เราทันที บอกเลยว่า AI รอบนี้ของ Samsung เนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ และสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ และส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยโดย Knoxball นะคะ เป็นการใช้ AI ในเครื่อง โดยที่เครื่องนะคะจะไม่มีการส่งข้อมูลส่วนตัวลงคลาวด์นะคะทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นนะคะทำให้ข้อมูลส่วนตัวของเราไม่หลุด และทำให้ผู้อื่นนะคะ ไม่สามารถที่จะแฮ็กข้อมูลเข้าถึงตัวเครื่องของเราได้อีกด้วย ใครอยากมีชีวิตที่ง่ายขึ้นนะคะ การที่เปลี่ยนมาเป็น Samsung S25 เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกินจริงเลยทีเดียว เรื่องต่อมาที่จะพูดนะคะก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้นะคะทิงถิงเนี่ยก็เคยได้ใช้ตัว S24 มาก่อนนะคะ จากการถ่ายงานถ่าย TikTok หรือว่าจะถ่ายภาพนิ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ พอได้มาลองจับตัว S25 นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าตัวกล้องเขาเนี่ยพัฒนาออกมาได้แบบไกลมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซอฟต์แวร์หรือจะเป็นฮาร์ดแวร์นะคะ ใครที่กำลังลังเลว่าตัว S25 เนี่ยจะสามารถถ่ายภาพได้สวยไหมนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้สวยหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งวิดีโอหรือแม้แต่ AI ก็เยี่ยมไปเลย เอาที่ชอบอย่างแรกเลยนะคะ คือเรื่องของสี skin tone นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยซัมซุงเขาทำการบ้านออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ เขาได้มีการฟัง feedback จากตัวซัมซุงรุ่นก่อนนะคะ ว่ามีความธรรมชาติเกินไป รอบนี้เขาก็เลยจัดให้เลยค่ะ มีความหวานขึ้นมานะคะ และยังให้ความ beauty มานิดหน่อยนะคะ แต่ยังให้สีที่จริงจังอยู่ ยิ่งตอนถ่ายภาพตอนกลางคืนนะคะ ต้องบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยเห็นชัดเลยค่ะ ว่ามีการพัฒนาออกมาได้ดีมากกว่าเดิม เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนนะคะ ต้องบอกเลยว่าทั้งเรื่องสีและคุณภาพเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ มากันที่เลนส์ Ultra Wide นะคะ บอกเลยว่ารอบนี้เขามีการอัปเกรดแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะเป็น Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลค่ะ คือบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ใครที่เอาไปถ่ายแบบปกติถ่ายแบบธรรมดานะคะ อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากค่ะ แต่เมื่อไหร่นะคะ ที่ทุกคนเอาไปถ่ายแบบใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการ crop ภาพหรือการขยายภาพนะคะ อันนี้เนี่ยจะเริ่มรู้สึกได้แล้วค่ะ และยิ่งเอาไปถ่ายตอนแสงน้อยหรือถ่ายตอนกลางคืนนะคะ อันนี้เนี่ยจะเห็นได้ถึงความแตกต่างเลยนะคะ ว่าภาพเนี่ยมันจะสวยขึ้นแบบชัดเจนเลย คุ้มค่าแก่การอัปเกรดขึ้นมาแน่นอน อีกเลนส์หนึ่งนะคะคือเลนส์ telephoto คูณ 10 50 ล้านพิกเซลค่ะ ตัวนี้เนี่ยได้มีการพัฒนาจากตัวก่อนหน้านี้นะคะ บอกเลยว่าเขาเนี่ยตอนซูมไกลๆนะคะ ภาพที่ได้ออกมาคือคมยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราไปถ่ายในที่มืดๆเนี่ยก็สามารถทำงานได้ดีมากๆ อย่างเวลาเราไปคอนเสิร์ตนะคะ เขาก็จะมีซอฟต์แวร์ค่ะ ที่ทำให้ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมีความคมชัดมากกว่าเดิม นอกจากถ่ายภาพไกลแล้วนะคะ บอกเลยว่าระยะใกล้ๆนะคะ อย่าง macro เนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะสามารถถ่ายได้ใกล้มากๆ และที่สำคัญนะคะยังโฟกัสได้เร็วอีกด้วยทำให้เรานะคะได้ทั้งภาพและรายละเอียดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ใครที่เป็นสาย macro เนี่ยบอกเลยว่าเอาไปถ่ายได้สนุกขึ้นแน่นอน มากันที่กล้องหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ กล้องหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นเลนส์ 12 ล้านพิกเซลนะคะ มี auto focus ให้ แล้วก็มุมมองของเขาเนี่ยจะกว้างขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งทีเด็ดของเขานะคะก็คือ AI Best Face นั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้ภาพเซลฟี่ออกมาได้ดูดี ไม่มีตาหลิ่หลับตาหรือหน้าตลกนะคะ เพราะ AI นะคะจะเลือกหน้าที่ดีที่สุดของแต่ละคนนะคะ มาให้เราเลือกหลายรูป โดยที่เขานะคะจะใช้ภาพจาก motion photo นะคะ เข้ามาให้เราเลือกทำให้คราวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเซลฟี่กี่รอบก็คือสวยทุกคนแน่นอน สุดท้ายกับงานวิดีโอนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพที่สีสวยนะคะ หรือจะเป็นการสั่นที่ทำได้แบบโอเค หรือจะไปถ่ายคอนเทนต์แบบจริงๆจังๆนะคะ หรือใครนะคะที่เป็นสายชอบ grading สีนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ในระดับ 4K 10 บิตเลย หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถ่ายแบบ Log นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาคนนี้นะคะก็ยังรองรับการถ่ายแบบ 120 frame rate อีกด้วย ต่อไปนี้นะคะ เราก็ไม่จำเป็นนะคะ ต้องพกกล้องใหญ่อีกแล้วนะคะ แค่เราหยิบตัว S25 ตัวนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานแทนกล้องใหญ่ได้เลย จะเป็นกล้องหลักก็ได้ จะเป็นกล้องรองก็ได้ หรือว่าจะถ่ายคู่กับกล้องใหญ่ก็ได้นะคะ บอกเลยว่าฝีมือเนี่ยสูสีกันเลย งานวิดีโออีกอันที่ถือว่าทำได้ดีมากๆนะคะ ก็คือ AI Audio Eraser นั่นเองค่ะ ซึ่งน้องคนนี้นะคะก็สามารถลบเสียงพูด เสียงดนตรี และเสียง noise ออกมาได้แบบแนบเนียนมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าทดลองใช้แล้วมันลบออกมาได้เนียนจริงๆค่ะ ยิ่งถ้าเป็นเสียงพูดหรือเสียงดนตรีนะคะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังอัดอยู่ในสตูดิโอเงียบๆอยู่เลย คือบอกเลยว่าใครที่เอาไปใช้เนี่ยสามารถใช้งานได้ดี และที่สำคัญเขายังสามารถใช้ร่วมกับไฟล์ในเครื่องของเราได้ด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวถิงจะทดสอบ AI Audio Eraser กันนะคะ สมมุตินะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนนะคะ แล้วมีรถเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะลองถ่ายวิดีโอไปพร้อมกันนะคะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ถนนเยาวราชนะคะ
ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงเฮงนะคะ ได้อั่งเปากันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝาก BaNANA Review ให้กับทุกคนด้วยค่ะ ถิงๆเองนะคะ เย้เย้เย้
เรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เหมาะกับยุคสมัยใหม่มากๆนะคะ มี AI ที่ฉลาดสามารถใช้งานได้จริงเหมือนมีเลขาเป็นของตัวเองเลยนะคะ เวลาไปต่างประเทศนะคะ ก็สามารถแปลภาษาให้เราได้อย่างเที่ยงตรง หรือจะเป็นกล้องนะคะ ที่สามารถใช้งานได้แบบระดับโปรๆเลยทีเดียว ใครที่อยากได้มือถือที่ดีตัวเดียวจบนะคะ แนะนำเลยค่ะ Samsung S25 ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Samsung S25 S25 Plus หรือจะเป็น S25 Ultra นะคะ บอกเลยว่าแล้วแต่ความชอบและการใช้งานของแต่ละคนเลยหาซื้อได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขานะคะ หรือทางเว็บไซต์ bnn.in.th นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 34,900 บาทค่ะ แล้ววันนี้นะคะทางถิงถิงและ BaNANA Review นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ใครสนใจมือถือรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรือใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาไว้ได้นะ BaNANA Review ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย เย้ จานี้